เข้าไปครับต่อด้วยตะไลหมื่นครับ โดยท่าน ทองพูนนางสนีทองจำรูนนะครับตะไลหมื่นกำลังจะขึ้นไปครับหางเครื่อง ก็ถือว่าชุดใหญ่ แต่สำหรับบั้งไฟล้านเฮามือนี้นะครับ สนับสนุนโดยท่านเจ้าคุณพระอุดรคณารักษ์นะครับจากวัดพระเชตุพนแล้วก็พระมหา พระทีนะครับ กิติเมธีนะครับจากวัดยานาวาอันนี้คือหางเครื่องครับหางเครื่อง หางเครื่องยังชุดเล็กอยู่นะครับ ยังไม่สุดยังไม่สุด
ครับสองร้อยแปดสิบนะครับ
เออดี
สองร้อยแปดสิบ
มาหางเครื่องครับหางเครื่อง เอาอีกแล้วไปไหนอีกล่ะ มันคือไปในคืนเดียว เออ
ถ้าพี่น้องจับตาไปที่ฐานบังตาไล่ก่อนนะครับพี่น้อง สร้างสรรค์ผลงานโดยท่านเจ้าคุณผู้ให้การสนับสนุนบั้งไฟด้านบังนี้แล้วนี่ จะสร้างสรรค์ผลงานโดยทีมงานเทพเวลาแต่ว่าจุดบังตะไล่ก่อนนะครับ
ตะไลหมื่นครับ ไปพร้อมๆกันชมครับแบบ
รวม รวม ไฟล้านครับตามตาที่บังไฟล้านพี่น้องครับบังไฟกลางโลกก้อนครับ กลางโลกก้อนเพราะว่ายังถ่ายคลิปอยู่แล้วนี่ แต่ท้ายกลางโลกแล้วจะสิปล่อยนะพี่น้องนะครับโดยท่านเจ้าคุณผู้ให้การสนับสนุน แต่ผู้สร้างสรรค์ผลงานก็คงจะเป็นทีมงานเทพเวลา ครับขอบอกไปครับขึ้นสูงสูงลงไกลๆได้เวลาหลายๆขอให้ทีมงานจงโชค
ขอสดเสื้อโดยทีมงานเทพเวลาดังๆนะครับ
ลำตัวรอดแล้วรอดแล้ว
อาการแรกอาการแรกรอดครับ
ยก มือให้กับพี่น้องครับสร้างสรรค์ผลงานเทพเวลา